ความหิวก็เหมือนความรักนะคะ มีอานุภาพมากมายทำให้เราพยายามทำอะไรดีๆ ได้หลายอย่าง อานุภาพความหิววันนี้ก็คือป่นปลา อยู่ที่นอร์เวย์เราก็จะใช้ปลานอร์เวย์ที่ชื่อว่า Ørret เป็นปลาที่คล้ายปลาแซลมอนค่ะ อาหารหลาย ๆ เมนูที่เราทำกินเองที่ต่างประเทศนะคะ ตามอินเทอร์เน็ตเขาก็จะไม่ได้บอกเทคนิคนะคะ ว่าทำยังไงให้อร่อย เราทำตามก็ไม่อร่อยสักที แต่ป่นปลาวันนี้รับประกันความอร่อยค่ะ เพราะได้เทคนิคความอร่อยจากลูกพี่ลูกน้อง และเราก็ได้เห็นเขาทำจริง ๆ วันนี้ลองทำตาม ปรากฏว่า oh my god มันอร่อยมากเลยค่ะ ใส่แค่น้ำปลาร้ากับผงนัวจริง ๆ เพื่อนๆที่มีเคล็ดลับนะคะทำอาหารยังไงให้อร่อยก็แนะนำได้นะคะ จะขอบคุณมากๆเลยป่นปลาวันนี้เราก็จะทานคู่กับบวบฝรั่งลวก เห็ดแชมปิญองลวก ผักสลัด และไข่เจียวไหม้